ผู้หญิงแบบไหนนะคะที่ไม่ต้องใช้แบรนด์เนมก็ทำให้คนรู้สึกว่ามีคลาสมี 3 อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาดูแลรูปร่างเขาดี เราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีค่ามีสกุลอย่างที่สองนะคะ การดูแลสุขภาพของผมจะทำให้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็แล้วแต่นะที่มองเราเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ดูดีไปในตัวโดยที่เราไม่รู้ว่าทำไม อย่างที่ 3 ค่ะที่เราจะต้องดูแลผิวหน้าของเรานี่เอง เราไม่ดูแลผิวหน้าดูแห้งนะคะริ้วรอยเราเยอะ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เอาใจใส่ตัวเอง ไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างดี ก็จะทำให้คนรู้สึกว่าทำไมผิวแบบอย่างนี้ ไม่แต่งหน้าไม่เป็นไร แต่ว่าเราไม่แต่งหน้าผิวก็เราก็ต้องดูดี ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้ค่าเราหรือว่าเห็นเกียรติเรานะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบรนด์เนมก็ได้ แค่ดูแลตัวเองใน 3 อย่างนี้ เราก็เป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นคุณหนูหรือคุณนายนะคะ